Give me a high five. High five. Cookie, high five.
Hi, Paw.
High five. High five.
Hi, Paw, Cookie. Hi, Paw.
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 Good job.
วันนี้เข้าครัวทำอาหารเที่ยงนะคะ จะไปสู่เพื่อนฝรั่งกินค่ะทำผัดไทยกุ้งค่ะ ทำผัดไทยกุ้ง เนี่ยประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดให้สุกแล้วก็เอาผักโรยนะคะ เดี๋ยวก็ผัดให้เรียบร้อยก่อนเด้อค่ะเด้อ เรียบร้อยค่ะผัดไทยกุ้งไม่มีถั่วงอก แบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะไปเสิร์ฟ ที่นู่นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ได้ตะกร้าผัดไทยแล้วก็เดิน ลัดเลาะเขานี่ขึ้นไปค่ะ ดูค่ะใบไม้กำลังเปลี่ยนสีนะคะเพื่อนๆค่ะ แม่บ้านได้ตะกร้าผัดไทยจะไปกินอาหารเที่ยงกับเพื่อนฝรั่งค่ะ ดูดอกไม้ก็สวยค่ะมีนัด เที่ยงครึ่งค่ะ เดินไปก็หน้าปากซอยค่ะ บ้านเพิ่นอยู่ตรง หน้าปากซอย ตรงนารินไปรอรถเมล์ รถโรงเรียนทุกวันค่ะ รถเมล์ว่าสันไว้นะ นี่แม่บ้านเดินลัดเลาะมานะคะ ขึ้นเขาเป็นทางที่ง่ายมาก ตะกร้าผัดไทย อ่ะแม่บ้านขอตัวเดินขึ้นไปก่อนนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ บรรยากาศดีๆผัดไทยหอมๆผัดไทยหอมๆผัดไทยกุ้ง เดินแค่นี้ก็เหนื่อยละ เนี่ยค่ะบรรยากาศทางที่แม่ปาง เดินขึ้นมาเนาะ เนี่ย บ้านเพิ่งก็อยู่ไทยนะปากซอยนั่นแหละค่ะ ดู บรรยากาศ <laughs> ทางที่แม่บ้านเดินเลาะขึ้นมา อู้ ป๊าดเถอะคือมาใหญ่แท้ นกยังคือมาใหญ่แท้ นกแหลมใหญ่ๆดูค่ะ เห็นบ่คะ ไปละไปละไปละ ไปละ นั่นค่ะบ้านเพิ่นอยู่หน้าปากซอยนั่นเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ปางขอตัวก่อนนะคะเพื่อนๆที่รัก Oh my goodness.
โป๊ยเซียน ดูมะเขือเทศ ผักที่เพื่อนบ้านเก็บให้วันนี้มีถั่วแล้วก็มีแตงแล้วก็มีพริก มีมะเขือเทศหวานๆสดๆจากต้นเนาะ เรียบดีณลินออกไปทีมวิ่งนะคะณลินจอยกลุ่มวิ่งที่โรงเรียนค่ะ เตรียมตัวออกไปวิ่งค่ะณลินเตรียมตัวออกไปวิ่ง สวัสดีค่ะคุณลูกณลินเปิดถุงช็อปเลย โอ้นายอาหารเย็นวันนี้พ่อบ้านอยากกินพาสต้าแม่บ้านก็จะลงมาห้องใต้ดินนะคะเพื่อนๆที่รักคะมาเอาเส้นพาสต้าค่ะ ห้องใต้ดินที่แม่บ้านเก็บพวกกล่องอาหาร นี่พ่อบ้านจะกินพาสต้าเส้นตัวนี้เลยอันเนี้ยประมาณนี้ค่ะนมคาร์เนชั่นแม่บางเยอะมาก ห้องจิมแม่ปางบ่ทันได้ลงมาออกกำลังกายนานแล้ว จะทอดปลาแซลมอนแล้วก็จะทำพาสต้าเส้นนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ลวกผักดอกบรอกโคลีจ้ะ อาหารเย็น วิ่งไปแล้วก็วิ่งมาวิ่งมาแล้วก็วิ่งไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ประมาณเนี้ย พาสต้าก็กำลังต้มนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านขอทำอาหารเย็นให้เรียบร้อยนะคะ หน้าตา เรียบร้อยค่ะ อาหารเย็นนี่เสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟก็จะประมาณนี้นะคะที่รักค่ะ เพื่อนๆที่รักค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ นี่ เดี๋ยวขอเสิร์ฟจัดจานให้เรียบร้อยก่อนนะคะ สำหรับอาหารเย็นนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ สไตล์ฝรั่งค่ะวันนี้ ดูใบไม้ค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ สีเหลืองๆนะคะ ปีนี้ใบไม้ต้นไม้จะเปลี่ยนสีสวยหรือเปล่าไม่รู้ ต้องรออีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเหลือง นิดๆแล้วค่ะ Hurry, girl, hurry. Come on, hurry up. Good girl. Hurry, hurry. นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะชีวิตประจำวันแต่ละวี่แต่ละวันเช้าเย็นเที่ยง ทำอาหารเช้าทำอาหารเที่ยงทำอาหารเย็นเอาน้องหมาออกมาเดิน อาหารเย็นเรียบร้อยค่ะ วันนี้สำหรับวันนี้เนาะ บรรยากาศเห็นไหม ต้นไม้กำลังเปลี่ยนสี สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะแม่บ้านกินอาหารเย็นเรียบร้อยก็พาน้องหมาออกมาเดินประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ ตะกี้เนี่ยพาขึ้นไปบนจุดนู้นนะคะ จุดนู้นค่ะ แต่ก็มองลงมาจุดนี้เนาะมองลงมาดูใบไม้ กำลังเปลี่ยนสีเลยทีเดียว นั่นน่ะ บาย